มีอาชีพมาแนะนำนะคะ
ครับ
ตอนแรกเนี่ยคุณลุงเขาก็อยากจะทำเล่นๆทำไปทำมาอุ้ยขายดีจังทำเป็นอาชีพเลยดีกว่า ใครที่ชอบของหวานๆกลิ่นหอมๆอาจจะเหมาะกับงานนี้
อา
แต่ก็ต้องบอกว่าของหวานๆของหอมๆมันก็อาจจะมีความอันตรายซ่อนอยู่โอ้
ของหวานของสวยของหอมนี่มันอันตรายต้องระวัง
มันมีความใช่มันต้องระวังนิดนึงอาจจะทำให้เราแบบเจ็บปวดได้
<laughs>
เดากันไปต่างๆนานาแล้วว่าคืออาชีพอะไร
เดี๋ยว เอออยากรู้แล้ว
ตกลงพูดถึงอาชีพหรือพูดถึงอะไรกันแน่
ครับ
อาชีพค่ะคุณผู้ชมคุณลุงเขา เลี้ยงผึ้ง
ผึ้ง
น้ำหวานใช่เห็นไหมหวานไหมล่ะ
อา หวาน
หอมไหมล่ะ
หอม
เสี่ยงไหม
ก็อันตราย
เห็นไหมครบเลยแต่ว่าถ้ามันคุ้มก็น่าเสี่ยงนะคะคุณผู้ชม
ครับ
พาไปที่บ้านชุมทหารอำเภอห้วยคดที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะเป็นคุณลุงผ่านศึกวิเศษวงศา
ครับ
อายุ50ปีแล้วเขาปรับที่ดินของเขาที่เป็นสวนยางพาราเนื้อที่40ไร่มาเลี้ยงผึ้งโพรงป่าอย่างที่บอกว่าแรกๆเนี่ยอาจจะทำแค่เป็นอาชีพเสริมไปไปมาๆเอามันขายดีอ่ะมันทำเงินให้คุณลุงได้ดีเลยก็เลยเก็บน้ำผึ้งโพรงป่าขายเนี่ยเป็นอาชีพแบบจริงๆจังๆเขาบอกทำเงินได้เป็นแสนเลยนะคะ
ครับ อืม อืม
เนี่ยแหละก็
เริ่มไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวละเจ็บไม่กลัวละตรงนี้เพราะว่าได้จับเงินแสนนะคะ
เริ่มไม่กลัวแล้ว ครับ
ก็ทำมาเรื่อยๆเลยค่ะจุดเริ่มต้นเนี่ยเขาบอกว่ากล่องไม้ทุกกล่องเนี่ยนะคะเหมือนเป็นการสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับฝูงผึ้ง
ครับ
ให้มาอยู่ในกล่องดูรังผึ้งสิดูขาวสะอาดน่ากินจังเลยอ่ะ
อืม สวยเนาะดูสวย
สวยเนอะแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องแบบค่อยๆให้ผึ้งสะสมน้ำหวานไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นสีเหลืองแบบฉ่ำๆคุณ
ครับ อืม
นี่ไงเฮ้ยน่ากินนี่เห็นไหมตัดโชว์เลยว่าข้างในเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีน้ำผึ้งแบบเยิ้มๆเลยนะคะ
ดูดิดูๆๆๆๆๆ ครับ
เขาก็จะเอากล่องผึ้งแบบนี้ประกอบเองกับมือนะคุณผู้ชมแล้วก็นำไข่ผึ้งมาทาด้านในกล่องเพื่อที่จะล่อให้นางพญาผึ้งกับผึ้งงานเนี่ยเข้ามาอยู่อาศัยในกล่องนี้นี่ไงแล้วก็ค่อยๆช่วยกันสร้างน้ำผึ้งไปเก็บเกสรต่างๆน้ำผึ้งต่างๆเข้ามาอยู่ในนี้นะคะช่วงเดือนนี้เขาบอกว่ามันจะมีความเข้มข้นสูงเพราะว่าอะไรคะน้ำผึ้ง
ครับ อืม เดือน
เดือน
ห้า
5 นี่มันต้องแบบนี้เลยนะคะ
ราคาแพงด้วยนะน้ำผึ้งเดือนห้า
ใช่ ขายได้ราคาดี350 บาทถึง400 บาทเลยทีเดียวนะคะอ่ะลองฟังเสียงของคุณลุงกันหน่อยค่ะ
อืม
อันนี้คือเนี่ยตัวอ่อนของเขาแต่ข้างในนี่อันนี้คือน้ำหวานน้ำหวานทั้งหมดนี่ครับอันนี้คือน้ำผึ้งแหละครับน้ำผึ้งเดือนห้า เนี่ยเป็นน้ำหวานทั้งหมดเลยครับเนี่ย น้ำผึ้งล้วนๆอันนี้เราจะจำหน่ายตัวนี้อยู่ที่ประมาณ200อันนี้อยู่ประมาณ300 กรัม
นิ่งๆนิ่ง ซื้อไปทำอะไรซื้อไปรับทานเนี่ย
รับประทานครับผม
นี่ค่ะเห็นไหม
หวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า
ปานน้ำผึ้งเดือน หมายถึงดิฉันเหรอคะ
หมายถึงใน
อ๋อรังผึ้งอะเนาะ
หมายถึงลุงผ่านศึก หมายถึงลุงผ่านศึกเพราะว่าลุงเจอผึ้งขนาดนี้ก็น่าจะผ่านศึกมาเยอะเหมือนกัน
<laughs> แหมก็นึกว่าหมายถึงดิฉันว่าวันนี้สวยหวานเหมือนน้ำผึ้งเดือนห้าอะไรอย่างเงี้ย
คุณน่ะสวยอยู่แล้วคุณหวานกว่าน้ำผึ้งอีก
อุ้ยตายละโอ้
คุณคือขันทศกร
โหแต่ดูความแบบว่าคุณลุงก็ไม่กลัวผึ้งเลยเนาะเอามือแบบกอบผึ้งอะย้ายไปอยู่อีกกล่องนึงอะ
อ๋อที่คุณบอกว่าก่อนที่จะย้ายรังผึ้งให้เอา
เอา เอาผึ้งไปด้วย
เอาไปถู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 กับกล่องใหม่แล้วก็ย้ายแบบนี้เลยเหรอครับ
เอาไปถูๆ ย้ายผึ้งเอาแบบนี้เลยย้ายผึ้งแบบนี้เลย
ไม่ใส่อุปกรณ์ป้องกันเลยเหรอครับที่ผ่านศึก
นี่นะคะวิธีเก็บของเขาก็คือจะย้ายนางพญาผึ้งย้ายผึ้งงานเอาไว้ในกล่องใหม่แล้วก็ค่อยเก็บน้ำผึ้งจากกล่องเดิมทำความสะอาดแล้วก็เหมือนแบบ reuse กลับมาใช้ใหม่ได้เรื่อยๆอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มาฝากกันแต่ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะทำก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีๆวิธีขั้นตอนต่างๆว่าต้องทำยังไงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางคนถ้าแพ้โดนผึ้งต่อยอะไรแบบนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะ
หลายคนบอกว่าซื้อแบบเป็นขวดใช่ไหมครับแต่เขาก็มีขายแบบนี้ด้วยนะแบบที่เป็นแผ่นๆเป็นรังเห็นไหมว่าเวลาที่เราไปตามคาเฟ่ถ้าเกิดว่าเรากินน้ำผึ้งมะนาวที่เป็นน้ำผึ้งมะนาวจะ40-50ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นน้ำผึ้งมะนาวแล้วก็มีตัดที่เป็นรังผึ้งนิดนึงมาวางปุ๊บเฮ้ยอยู่ๆก็เป็น 149เฉยเลย
ค่ะ ที่พร้อมลังอะเนาะ ใช่ใช่ใช่ ค่ะ เป็นลังนิดนึงอ่ะ เพิ่มมูลค่า เพิ่มมูลค่าขึ้นมาเพิ่มความสวยงามเพิ่มความแบบมันยากนะในการที่จะได้สิ่งนี้อะไรแบบนี้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ